อยู่ให้ต่ำกว่าฐานะเพื่อให้รวยในระยะยาว ใครก็ตามที่กำลังอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต และรวยไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสั้นๆ ไม่เน้นการอวดรวยมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เน้นการอวดรวยฟังคลิปนี้แล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าเทรนด์การอวดรวย อวดรถ อวดเงิน อวดทอง อวดทรัพย์สิน อวดบ้าน มันล้าสมัยแล้วมันก็เอาสุดๆไปแล้ว วันนี้จะให้เทรนด์ใหม่ และเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะรีบเข้าเทรนด์นี้ด้วย นั่นคือการไม่อวดรวยค่ะ การที่เราไม่อวดรวย แปลว่าเราจะไม่ใช้เงินต่างๆ ที่เราหามาได้เนี่ยไปซื้อของมาเพื่ออวดเพื่อโชว์คนอื่น แต่ว่าอะไรก็ตามที่คุณซื้อมาแล้วมันเป็นความสุขของคุณ สุขโดยที่ยังไม่ต้องโชว์ อันนั้นเนี่ยก็เป็นความสุขระหว่างทางที่คุณทำมาหากินมาแล้วได้มันมาครอบครองนะคะ อย่างแรกเลยอยากจะบอกว่าแนวคิดอยู่ให้ต่ำกว่าฐานะ เป็นแนวคิดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณปู่บัฟเฟตต์ค่ะ คุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขารวยมหาศาลเขารวยจนเงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แต่ว่าเขายังอยู่บ้านหลังเดิม ยังอยู่บ้านที่เดิม เขายังคงใช้ชีวิตสมถะ เขายังไม่ได้ใช้รถหรูเวอร์วังอลังการเหมือนกับคนรุ่นใหม่ๆ และนั่นแหละคือการที่ทำให้เขามีความมั่นคง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าวิกฤตจะผ่านไปนานแค่ไหน เราสามารถเอาตัวอย่างดีๆแบบนี้เข้ามาปรับใช้กับเราด้วย วันนี้ค่ะที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้ก็นั่งอยู่ในบ้านที่เคยเป็นบ้านร้าง เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตก็คือบ้านอีกที่หนึ่งเนี่ยโดนยึดไปแล้วก็เข้ามาบ้านร้างแห่งนี้ แล้วก็ค่อยๆรีโนเวทใหม่ รอบนี้ก็รีโนเวทรอบที่3แล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าบ้านหลังนี้แหละ บ้านเล็กๆหลังนี้แหละ พื้นที่แค่50ตารางวานี่แหละ เราจะอยู่ตรงนี้ทำให้เขาน่าอยู่ทำให้เขาดีขึ้น จนแก่จนเฒ่าไปเลย ซึ่งแนวคิดนี้ก็ได้มาจากคุณปู่บัฟเฟตต์เช่นกันค่ะ เราจะเข้ามาอยู่ในแนวคิดใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ได้ยังไง อันแรกค่ะ คุณต้องมีความมั่นคงทางการเงิน หลายคนเนี่ยมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ใช้จ่ายเท่านั้น และแย่ไปกว่านั้นก็คือใช้จ่ายเกินจากรายได้ที่หามาโดยที่ไปติดสินเชื่อ ไปติดเครดิต แล้วส่วนนี้เนี่ยที่เราติดสินเชื่อหรือติดเครดิตเนี่ยมันมีดอกเบี้ยที่เป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายมากกว่าที่เราหามาได้เนี่ยเยอะมากๆ ใครก็ตามที่กำลังติดหนี้ไม่ว่าจะหนี้ในรูปแบบ personal loan หนี้ในรูปแบบการค้ำประกันหนี้ในรูปแบบการกู้หนี้ในรูปแบบการจ่ายดอกเบี้ยต่างๆ ทั้งหมดตรงนั้นคือการสะท้อนว่าเรากำลังใช้เงินเกินตัว เพราะฉะนั้นตีง่ายๆ ถ้าวันนี้เรามีรายได้ 100 บาท จำไว้ว่าเราต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย 30 บาท ไม่ว่าคุณจะมีพอใช้พอจ่ายหรือไม่ ให้ตัด 20-30 บาทในช่วงแรก ตัดเก็บเข้าบัญชีปิดตาย ไม่ทำบัตร ATM ไม่มีแอปธนาคาร เพื่อให้บัญชีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นบัญชีความมั่นคง บัญชีความมั่งคั่งของคุณในอนาคต เราต้องรู้ก่อนว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราจะอายุยืนขึ้นมากๆ แต่ว่าเราใช้ชีวิตเดือนชนเดือนวันชนวันกันแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว เราต้องรู้ว่าบางทีเนี่ยอนาคตเราอาจจะไม่ได้ทำงานไปจนถึงวันสุดท้ายที่เราหมดลมหายใจ เงินจำนวนนี้แหละคือเงินสำรองฉุกเฉิน เงินที่เอาไว้ดูแลเรายามเกษียณ เพราะฉะนั้นหามาเท่าไหร่ 20-40% ตัดไว้เลยค่ะ สมัยก่อนตอนเริ่มต้นสร้างตัวเนี่ยบอกเลยว่าตัดออกไปเนี่ย 80% เลย และใช้น้อยมากๆ อย่างที่2ค่ะ เราต้องสร้างช่องว่างในการลงทุนค่ะ เราต้องดูว่าการลงทุนไหนที่เหมาะกับเรา เหมาะกับต้นทุนของเรา เหมาะกับบัดเจ็ตของเรา การลงทุนหลายๆคนคิดว่ามันยากหรือเปล่า บอกไว้ก่อน การลงทุนอย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ทางการเงินเท่าไหร่ ก็จะเลือกกระจายไว้ในที่ที่ใช้ความรู้น้อยๆทางด้านการเงิน อันแรกค่ะ บัญชีฝากประจำค่ะ บัญชีฝากประจำก็จะได้ดอกเบี้ยมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ มากกว่าบัญชีที่เราใส่ไว้ในแต่ละเดือนเนี่ยมากหลายเท่าตัว 5-6 เท่าตัว เพราะบัญชีออมทรัพย์ให้ดอกเบี้ยแค่ 0.5% แต่ว่าบัญชีฝากประจำเนี่ยเราสามารถหาได้ 2-4% ต่อปี เอาเงินส่วนหนึ่งไปไว้ตรงนั้นค่ะ ส่วนที่2ค่ะ หลายคนเนี่ยกลัวมากๆ แล้วก็เวลามองราคาทองรู้สึกว่ามันไกลตัวมากๆ คุณรู้ไหมคะว่าทองเนี่ยเราไม่ต้องซื้อ1บาทนะ เราสามารถซื้อน้อยกว่านั้นได้เท่าบัดเจ็ตที่เรามี แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อเป็นทองรูปพรรณเก็บไว้เยอะ ถ้าหากว่าเราอยากจะซื้อเพื่อเก็บไว้ในอนาคต แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลงทุนในทองคำแท่ง แล้วก็ปล่อยไว้ยาวๆ อย่าคิด อย่าใจสั่น อย่าสั่นสะเทือนว่าฉันจะขายเมื่อไหร่ แต่ว่าให้วางเงินไว้แล้วสะสมไปเรื่อยๆ ลองไปดูค่ะว่าอย่างส่วนตัวก็ซื้อของฮั่วเซ่งเฮง เริ่มซื้อทีละบาททีละ50สตางค์ทีละสลึงก็ได้ จนค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ในชีวิตบั้นปลายตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะมีเงินที่เอาไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยด้วยเงินที่เท่ากับทองเดือนละ1บาท แล้วก็เก็บสะสมไว้เลย แล้วก็มาคำนวณว่าเราจะมีอายุประมาณเท่าไหร่ เราเลิกทำงานตอนอายุเท่าไหร่ เราควรจะมีทองกี่บาท อันนี้เนี่ยให้มองระยะ 20-30 ปี ไม่ได้ให้มองแบบวันชนวัน เพราะฉะนั้นนี่แหละคือการลงทุนสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ทางการเงินค่ะ ส่วนใครที่มีความรู้ทางการเงินก็ไปกระจายการลงทุนอย่างอื่น เช่นกองทุนหรือว่าตราสารหนี้ใดๆ ก็จัดการได้เลย และสุดท้ายค่ะ อยากให้ทุกคนหลีกเลี่ยงกับดักโชว์รวยค่ะ การโชว์รวยในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลองมองไกลๆออกมา เราจะรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วคนที่โชว์รวยเนี่ยมันไม่ได้ดูน่าชื่นชมอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้แบบดูเป็นเทพเจ้าอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันได้ยอดวิวไง เพราะว่าคนปกติเขาไม่ได้มาโชว์เงินโชว์รวยโชว์รถหรูโชว์แบบอะไรกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคนก็เลยเข้าใจผิดไปว่าถ้าฉันอยากได้ความ popular ฉันจะต้องโชว์รวย แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปดูหรือทุกยอดวิวที่ขึ้นมาไม่ว่าจะหลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านวิวที่ขึ้นมาเขาคือคนที่ชอบและชื่นชมกับคนที่โชว์รวยฟังดีๆนะเพราะฉะนั้นยอดวิวที่เพิ่มขึ้นเมื่อมีคนทำคอนเทนต์โชว์รวยมันไม่ได้หมายความว่าคนจำนวนนั้นชอบวันนี้อยากให้ทุกคนอยู่ให้ห่างอยู่ให้ไกลจากกับดักการโชว์รวยทุกชนิดถ้าสิ่งนั้นคุณซื้อมาเพื่อต้องการโชว์อย่าซื้อมันค่ะแต่ถ้าคุณซื้อมาเพื่อตอบสนองความต้องการเพื่อเอามาให้ของขวัญตัวเองจากการที่ทำงานมาเพื่อเอามาสนองความฝันของตัวเองโดยที่จริงๆไม่ได้เดือดร้อนตัวเองก็ค่อยทำแบบนั้นการโชว์รวยตอนนี้ที่ประเทศจีนโดนแบนแล้วนะคะรัฐบาลจีนเนี่ยปิดช่องเลยเพราะฉะนั้นจริงๆก็สนับสนุนให้เมืองไทยเนี่ยปิดให้หมดคนโชว์รวยทั้งหลายเอาเงินมากองเอารถมาโชว์อะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้คนไขว้เขวแล้วคนที่กำลังดูเนี่ยหลายๆคนรู้สึกซึมเศร้าไม่รู้ตัวรู้สึกผิดรู้สึกแย่รู้สึกจนไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นความรู้สึกจนเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความจนไงเพราะว่าเราไปดูคนที่เขารวยมากๆแล้วก็เขาโชว์อย่างเดียวสู้เอาเวลาไปดูคนรวยที่เขาออกมาให้ไอเดียให้วิธีคิดให้แนวคิดในการใช้ชีวิตทำธุรกิจการเงินแบบนี้มีประโยชน์กว่าเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นแนวคิดที่อยู่ให้ต่ำกว่าฐานะไม่ใช่ความตระหนี่ไม่ใช่ความขี้งกแต่เป็นการใช้เงินอย่างชาญฉลาดและวางแผนสู่ประตูแห่งความมั่งคั่งของทุกคนในอนาคตค่ะใครชอบคลิปนี้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะวันนี้โค้ชใหม่มนัญญาสวัสดีค่ะ